สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมหมอโมนายสัตวแพทย์จิรเมธจิตติเดชานะครับแล้วก็รายการ TalkaTECH วันนี้เรายังอยู่กับทางพี่ออยนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดรมรกตนันทไพฑูรย์ครับสวัสดีครับพี่ออย
สวัสดีค่ะหมอโม
หลังจากที่รอบที่แล้วนะครับเราได้คุยกับเรื่องความเสียหายในเล้าคลอดไปแล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะรบกวนพี่ออยมาแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องที่สำคัญในเล้าคลอดไม่แพ้กันซึ่งก็คือเรื่องของน้ำนมเหลืองครับ อยากจะให้พี่ออยอธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าตัวน้ำนมเหลืองเนี่ยครับมันคืออะไรแล้วมันมีองค์ประกอบอย่างไรบ้างครับ
คือน้ำนมเหลืองเนี่ยก็เป็นน้ำนมแรกนะคะที่แม่สุกรผลิตออกมานะคะซึ่งขบวนการผลิตเนี่ยเขาก็ผลิตมาตั้งแต่ก่อนคลอดแล้วก็พอหลังคลอดเขาก็ผลิตไปนิดหนึ่งแล้วก็มันก็จะมีการเปลี่ยนไปเป็นน้ำนมในส่วนอื่นคราวนี้ตัวน้ำนมเหลืองเนี่ยสิ่งที่เรามักจะนึกถึงสิ่งแรกของน้ำนมเหลืองคืออะไรภูมิคุ้มกันใช่ไหมคะซึ่งปกติเราก็จะบอกว่าอยากได้ภูมิคุ้มกันสูงๆเนาะแต่นอกจากตัวภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยมันก็จะมีสารอาหารอย่างอื่นที่ทำให้ตัวลูกสุกรสามารถมีชีวิตรอดแล้วก็ดำรงชีวิตต่อไปเข้าไปสู่ในระยะที่สองที่สามต่อไปได้ด้วย
อืม ครับ อืม อ๋อ ครับ อืม แล้วถ้าหลักๆที่พี่ออยบอกว่าเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
ตัวภูมิคุ้มกันก็เป็นส่วนของโปรตีนนะคะที่เราก็คุยกันอยู่ว่าเป็นอิมมูโนโกลบูลินที่เราต้องการนะคะแล้วก็เป็น
อ๋อ ครับอืม
ไอ จี เอ ไอ จี เอ็ม แล้วก็ ไอ จี จีที่ที่เรามักจะประเมินนะแต่ที่บอกแล้วค่ะว่านอกจากตัวโปรตีนมันก็จะมีตัวไขมันนะคะมีตัวแลคโตสด้วยที่ทั้งสองอย่างนี้จะเป็นตัวที่จะให้พลังงานตัวลูกหมูให้สามารถเข้าไปดูดน้ำนมให้ได้มากขึ้นด้วย
อื ม ครับ อื ม ทีนี้ในเรื่องของตัวพลังงานนะครับถ้าเกิดในแง่ของการว่าเอ๊ะเรามีการใช้ในส่วนของตัวน้ำนมเหลืองที่เป็นตัวเสริมนะครับอย่างที่เราเคยได้ยินว่ามีน้ำนมเหลืองที่ผลิตมาจากของนมวัวแบบนี้ครับพี่ออยมองว่ามันเป็นอย่างไรบ้างครับ
อืม ตัวพลังงานที่ให้มาเสริมเนี่ยมันจะมีหลายๆแบบเนาะเวลาที่เราเห็นตัวที่เขาเอามาใช้ในฟาร์มนะคะซึ่งถ้าเราใช้ตัวที่เขาเรียกว่าน้ำนมเหลืองเทียมซึ่งตัวนี้มันจะเอามาใช้จากเป็นตัวที่ผลิตมาจากน้ำนมเหลืองของโคมันสามารถเอามาใช้ได้ค่ะแต่เราอย่าคาดหวังการได้รับอิมมูโนโกลบูลินเนื่องจากว่าน้ำนมเหลืองโคเขาก็มีอิมมูโนโกลบูลินของโคเนาะซึ่งมันไม่สามารถเอาไปใช้ในสุกรได้
อืม ครับ อ๋อ
แต่ว่าบางทีบางฟาร์มใช้แล้วแล้วดีมีการใช้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าในในน้ำนมเหลืองโคนั้นนอกจาก ไอ จี จี ที่ใส่เข้าไปแล้วนะคะมันก็จะมีพลังงานอื่นๆ
อืม อืม
นะคะแล้วก็มี bioactive components อย่างอื่นด้วยเช่น ไอ จี เอฟ วัน วิตามินแร่ธาตุอื่นๆดังนั้นการที่เราให้เสริมไปไม่ได้เสียหลายนะแต่ว่าเราจะได้พลังงานแล้วก็ได้สารอื่น
ครับ อื
มากกว่าการใช้
ม
การที่จะได้ ไอ จี จี ค่ะ
ก็จะเป็นเหมือนกับเรื่องของการเสริมพลังงานมากกว่าเรื่องของการให้ภูมิคุ้มกันเนาะ
ใช่
นะครับอย่างที่เมื่อกี้พี่ออยพูดว่าตัวน้ำนมเหลืองเนี่ยมันประกอบไปด้วยทั้งเรื่องภูมิคุ้มกัน เรื่องของตัวไขมันใช่ไหมครับเรื่องของตัวน้ำตาลแลคโตสนะครับตรงนี้ก็จะส่งผลเพื่อให้พลังงานเพื่อให้ตัวลูกหมูเนี่ยไปกินนมใช่ไหมครับทีนี้ตัวพลังงานเริ่มต้นครับมันจะเก็บเป็นในรูปแบบไหนเอาไปใช้ยังไงบ้างครับ
อ๋อคือปกติลูกหมูเนี่ยคลอดออกมานะคะ เขาก็จะมีตัวเขาเรียกพลังงานสะสมมาตั้งแต่แรกคลอดนะคล้ายๆไก่ไก่ก็จะมีไข่แดงหมูก็จะมีตัวไกลโคเจนเก็บที่ตับแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะ
อืม อ๋อ ครับ
ตัวไกลโคเจนเนี้ยสามารถเอามาใช้ได้เพื่อคลอดออกมาปุ๊บที่บอกว่าออกมาแล้วเขาสามารถเดินขึ้นมาได้เลยภายในหนึ่งนาที
อืม
นั่นแหละคือเขาจะใช้พลังงานจากไกลโคเจนนั้น เพื่อไปตามหาเต้านมแม่ซึ่งระยะเวลาในการตามหาเต้านมแม่ใช้เวลาประมาณ
ครับ
สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะดังนั้นเขาเขาธรรมชาติก็เลยให้มาว่าต้องมีพลังงานสะสมมา
ครับ อื
อ่าพลังงานนี้จะสามารถใช้ได้ประมาณหนึ่งวัน
ม
ดังนั้นลูกหมูควรจะต้องได้รับพลังงานอื่นเข้ามาก็คือน้ำนมเหลืองนั่นเองเพื่อให้เขามีชีวิตเกินหนึ่งวัน
อ๋อ ถัดไปครับพี่ออยก็คงเป็นคำถามที่ผมเองก็เจอในใน field ค่อนข้างเยอะเนาะเป็นคำถามที่เกษตรกรชอบถามเยอะว่าเอ๊ะตัวน้ำนมเหลืองเนี่ยควรจะต้อง ให้ลูกหมูได้กินปริมาณเท่าไหร่
อันนี้มันก็จะมี วารสารมากมายนะที่เขาตีพิมพ์ paper ออกมานะคะน่าจะเคยเคยมีอาจารย์หลายท่านที่ได้พูดถึงนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยกรัมนะคะที่มันเป็นช่วงอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาเราประเมินน้ำนมเหลืองเราไม่ได้มานั่งชั่งแล้วก็ป้อนให้เขาดูว่าเขากินเท่าไหร่ถูกไหม
ครับ อืม ครับ
มันจะใช้การสมการในการคำนวณในการเขาเรียกอะไรพยากรณ์ว่าเขากินประมาณเท่าไหร่โดยการใช้น้ำหนักของลูกหมูที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มาเข้าสมการแล้วก็ดูว่าตัวลูกสุกรเนี้ยกินน้ำนมได้เท่าไหร่นะคราวนี้มันก็จะมีอยู่หลายสูตรเวลาเราคุยกันว่าเราจะเอาสองร้อยห้าสิบหรือเอาสี่ร้อยเนี่ยต้องดูว่าเราใช้สูตรไหนซึ่งโดยโดยส่วนตัวของตัวเองอ่ะจะใช้สูตรที่ทางเดนมาร์กเขา
อืม อืม ครับ ครับ อืม
recommend มานะคะมันเป็นการใช้สารอย่างหนึ่งฉีดเข้าไปในตัวลูกหมูแล้วก็ดูว่าพอลูกหมูปล่อยลูกหมูไปกินนมปุ๊บสารเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่แล้วก็คำนวณย้อนกลับไปว่าเป็นปริมาณน้ำนมเหลืองที่กินได้สูตรที่เราใช้เนี่ยจะแนะนำอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกรัม
ครับ อืม ครับ สี่ร้อยกรัมนะครับผมอืม
ต่อตัวลูกสุกรใช่ค่ะแต่ว่าในในในสถานการณ์จริงเราคงบอกไม่ได้ว่าตัวนี้มันกินไปสี่ร้อยหรือเปล่าถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูว่าลูกสุกรมีน้ำหนักแรกคลอดเท่าไหร่นะแล้วในระยะ
อืม ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือเป็น colostrum period เนี่ยเขาเพิ่มขึ้นมากี่กรัมก็น่าจะต้องขึ้นมาประมาณ
อืม
สองร้อยถึงสามร้อย กรัมถือว่าเขาได้รับน้ำนมเหลืองเพียงพอ
ก็ต้องมีอัตราการเจริญเติบโตที่สองร้อยกรัมถึงสามร้อยกรัมเนาะนะครับทีนี้ครับแล้วเกิดในเรื่องของตัวแม่ที่เขาเลี้ยงลูกอะครับเขามีพฤติกรรมในการเรียกลูกมากินนมอย่างไรได้บ้างครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ปกติถ้าแม่ที่ให้นมดีๆนะคะเขาก็จะมีการเรียกเรียกลูกกินนมทุกๆประมาณ สามสิบถึงสี่สิบนาทีนะคะดังนั้นในในเวลาที่เราไปนั่งถ้าเราไปนั่งเฝ้าคลอดหมูนะเราจะเห็นว่าแม่จะเรียกลูกกินนมทุกชั่วโมงถ้ายิ่งนมเยอะก็จะเรียกถี่ขึ้น
อืม ครับ อื
นะถ้านมน้อยหน่อยก็ชั่วโมงละครั้งการที่เขาจะเรียก
ม
ลูกหมูกินนมเนี่ย
ครับ
มันจะมีกลไกทางสมองนิดนึงอ่ะก็คือเวลาน้ำนมเนี่ยมันสร้างมาเรื่อยๆใช่ไหมแม่แม่สุกรคัดนมเขาก็จะมีพฤติกรรมในการเรียกลูกกินนมนั่นเองแต่ว่าถ้าแม่นมแห้งยังไงก็ไม่คัดสักทีเขาก็ไม่เรียกสักทีไงเพราะฉะนั้นนั่นแหละเราก็สามารถสังเกตพฤติกรรมการเรียกลูกกินนมได้ว่าแม่ตัวนี้นมแห้งหรือนมไม่แห้งนอกจากว่าดูขนาดเต้านมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ครับ อืม อ๋อ อืมแล้วมันมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับว่าตัวแม่ที่จะเรียกลูกมากินนมเนี่ยเขาจะเรียกลูกมากินได้ดีขึ้นแบบนี้อย่างเช่นแบบมีตัวข้างๆเลี้ยงลูกเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยครับ
ใช่ใช่ค่ะคือพฤติกรรมการหลั่งน้ำนมของแม่สุกรหรือของสัตว์ทุกชนิดเนี่ยนะคะการที่จะ ดีเทคหรือการกระตุ้นจากหลายๆอย่างนะเช่นการมองเห็นการได้ยินเสียงการได้กลิ่น
อืม ครับ อ๋อ
นะคะหรือว่าการได้สัมผัสดังนั้นถ้าเราเลี้ยงสุกรเนี่ยเราเลี้ยงเป็นเป็นโรงเรือนใหญ่ๆเราคลอดเราก็อยู่แม่ติดกันดังนั้น
อืม
แม่ที่อยู่ใกล้ๆกันเมื่อใดที่แม่ข้างๆเขาส่งเสียงเรียกลูกกินนมแม่สุกรตัวอีกตัวนึงก็จะได้ยิน
ครับ อ๋อ
อ่าแล้วก็จะได้ยินเสียงการกินนมของลูกเราไอ้ข้อข้างๆนะคะก็จะเป็นการกระตุ้นอย่างหนึ่งที่จะทำให้แม่สุกรเรียกลูกกินนมถ้าเราไปนั่งสังเกตก็คือถ้าแม่ตัวแรกเรียกปุ๊บลูกแม่ตัวที่สองก็จะเรียกตามมามันเป็นพฤติกรรมทำตามกันนะครับ
อืม ครับ อืม อ๋อเหมือนอุปทานหมู่เลยเนาะ
อ่าอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีน้ำนมนะถ้าแม่นมแห้งยังไงกระตุ้นยังไงด้วยด้วยเซนซอรี่นี่ก็ไม่ก็ไม่ได้ช่วยค่ะ
อืม แล้วตรงนี้มันจะทำให้เราเล็งเห็นเรื่องของพวกตัวแม่ที่มีอาการผิดปกติเพิ่มเติมด้วยไหมครับ
ก็ถึงบอกค่ะถ้าถ้าหมู่คณะเขาเขาร้องเรียกกันแล้วแม่ตัวนี้ไม่ได้มีพฤติกรรมในการเรียกลูกกินนม
อืม
นะคะก็แสดงว่าแม่ตัวนี้อาจจะมีอาการผิดปกติอ่าคุณหมอก็ต้องเดินเข้าไปดูว่าแม่มีไข้ไหมแม่มีเกิดอาการเต้านมอักเสบไหมหรือแม่มีอาการป่วยอย่างอื่นหรือเปล่านะคะทำให้เกิดพฤติกรรมการเลี้ยงลูกกินนมที่ที่ลดน้อยลง
อืม อ๋อ ครับ
นะคะถ้าแม่สุกรที่นอนเขาเรียกนอนคว่ำ
ครับ
นอนคว่ำไม่ให้ลูกกินนมเนี่ยแสดงว่ามันมีความผิดปกติแหละอันนี้ก็ต้องไปสังเกตว่าเกิดจากพฤติกรรมส่วนตัวหรือว่าเกิดจากที่เต้านมเขาอักเสบแล้วเขาไม่อยากให้ลูกไปสัมผัส
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคีย์ในการสังเกตพฤติกรรมนะครับแล้วก็เอามาประเมินตัวแม่ได้เหมือนกันเนาะนะครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดพวกเต้านมที่มันอ่าเขาจะเรียกว่าอะไรดีเรื่องเต้านมพวกเต้านมคัดเต้านมที่แบบมันไม่ค่อยจะฟังก์ชันแล้วอะครับตรงนี้มันมีผลกับในเรื่องของตัวลูกไม่ค่อยเข้ามาดูดนมอะไรแบบนี้ไหมครับพี่ออย
ใช่ ใช่ อืม ค่ะคือปกติเนี่ยเต้านมเนี่ยมันจะต้องได้รับการกระตุ้นนะคะ
อืม
สม่ำเสมอนะถ้าเกิดว่าลูกเต้านมเต้าไหนไม่ได้รับการดูดนะคะภายใน
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะมันจะเกิดการอะพอปโตซิสก็คือตัวเซลล์มันจะสลายตัวไปด้วยตัวของมันเองนะคะเต้านมเต้านั้นก็จะไม่ทำงาน
อืม ครับ อืม
ปริมาณน้ำนมของเต้านมเต้านั้นก็จะลดลง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะเอามีจะมีลูกเข้าไปเลี้ยงในแม่แต่ละแต่ละตัวเนี่ยจะต้องดูว่ามีเต้านมที่ฟังก์ชันเท่าไหร่นะคะแม่เต้านมที่ทำงานได้สมมติเต้าเต้านมทำงานได้สิบสี่เต้าก็จำเป็นที่จะต้องมีลูกเข้าไปเลี้ยงสิบสี่ตัวเพราะถ้าเกิดว่าเราส่งลูกไปเลี้ยงแค่สิบสามตัวจะมีเต้าหนึ่งที่ไม่ได้ใช้งาน
อืม ครับ อ
เต้านั้นก็จะฝ่อไป
ืม
นะคะแล้วมันก็จะมีผลต่อ
ครับ
parity ถัดไปหรือลำดับท้องถัดไปเต้านมนั้นที่ฝ่อไปแล้วอะโอกาสที่จะกลับมาทำงานได้เท่าเดิมปกติเนี่ยจะลดน้อยลง
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็รายการของเราก็จบลงแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการทราบนะครับสาระความรู้ดีๆเพิ่มเติมนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการ TalkaTECH รายการที่มีสาระความรู้ครบเครื่องเรื่องหมูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่ออยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ